ซุปตาร์นางเอกยังโสดล่าสุดโพสต์ไม่มีแฟนก็ได้เป็นคนสวยพอ อีกหนึ่งนางเอกดังแถวหน้าเมืองไทยอย่าง ขวัญอุสามณีไวทยานนท์ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านสำหรับเรื่องความรัก ก่อนหน้านี้เธอเคยเผยว่ากำลังตามหาคนที่รักเธอจริงๆที่ผ่านมาเกือบได้แต่งงานกับทุกคนที่คบกัน แต่ก็ไปไม่รอดล่าสุดเธอโพสต์ภาพข่าวเธอเองเกี่ยวกับความรัก ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @ควานูซ่า9 พร้อมข้อความบอกว่า ใดๆคือดีใจมากที่ได้ขึ้นเพจนี้ 55,555 คนสวย ไม่มีแฟนก็ได้ค่ะเป็นคนสวยพอ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็น บอกตรงกันว่าเห็นด้วยอย่างมาก ไม่ต้องมีแฟนก็ได้ขอแค่สวยและรวยมากพอ